สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยดาวโจรสตาร์ วันนี้ได้เวลาแล้วพี่น้องสิปล่อยต่อแล้วเด้อดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัย ได้เวลาได้เลิกงามยามดีแล้วสิปล่อยออกแล้ว ออกอากาศแล้วถึงเวลาแล้วเด้ครบค่ำแล้ว สิหาโมงละหาโมงกับปล่อยออกอากาศแล้วพี่น้อง หาโมงทุกมื้อลังเทียลังเทียก็ได้ก่อนอยู่ลังเทียก็ได้รุ่น อยู่ประมาณซ้ำนี่ละบ่ไกลดอก หาโมง ทุกเวลาเวลานั่นละ บ่เกินหาโมงหกโมง พี่น้องได้เห็นก็สิหกโมงกว่าๆ ทีนี้เริ่มแรกก็เริ่มสิ นั่นก็เป็นหาโมงพี่น้อง หกโมง คือทุ่มหนึ่งนี่ละมื้ออื่นเช้าพุ่นออกพี่น้องจังสิออกอากาศจังสิได้เห็นกันจังสิได้จับใจกันเนาะ ตีห้าหกทุ่มครึ่งพี่น้อง ซุ่มสุดได้เอาไปก่อนก็ไปตาม ระดับของเขานั่นล่ะถ้าปล่อยตามๆกันเบิ้ง ให้ไหลไปก่อนพี่น้องจังไปเบิ้งของดีๆมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งให้ไหลเบิ้งรูปพญาเบิ้งพญานาคเบิ้งบทวิหารไปก่อน เอาสีสันเข้าไปก่อน เอาเข้าไปงามๆให้ไหลเขางามๆก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งกัน จบๆงามๆรถเป็นสันๆวัดงามเด้อพี่น้องเด้อพระใหญ่ก็กำลัง สิแล้วสิจบแล้วเบิ้งพระใหญ่เบิ้งบท วิหารไปก่อนจังไปเบิ้งเลข จังได้เบิ้งเลขเบิ้งเบอร์นะพี่น้องเนาะ จังสิเห็นเลขเบอร์งามๆบ่จัดหลายพี่น้องมีสามคู่เท่านั้นบ่จัดห้าคู่หกคู่ดอก สามคู่ มีแตกมีหลุดเข่าดีๆกะพี่น้องก็สำบายใจเนาะ เขาหลุดเขานั่นเราเบิ่งกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อสังเกตดีๆตัวได้มักจัดตัวได้ขัดกระพานไป เอาพี่น้องไปเบิ่งดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัยต่อเลย มาวันนี้พี่น้องมาเบิ่ง ดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัยต่อพี่น้อง มือว่านนี่ มือเช้ามือเช้าเมื่อมือว่าน หลวงอยู่บ่เช้า มือเช้านี่ ดาวโจรสตาร์บ่เดินเด้อพี่น้องเด้อหลุดมือเช้านี่ มาเดินอยู่ ลาวประตูชัยกันหลุด มาเดินอยู่สามสุดท้ายสันติภาพประชาชนเอกตา มาเดินอยู่สาม มาเขาเจาะพนเด้ลาวประตูชัย ไปเล่าสันติภาพเขาเจาะพี่น้อง เขาเจาะนำ เจาะหลุดเขาเจาะหลุดพี่น้อง ได้สามเยอะจะว่าได้สองหลุดหนึ่งจอเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเขามากก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่ สามอยู่ เดินดีอยู่ดอก ห้าได้ สี่ได้สามชุดของเขาสี่ได้สาม แต่มาผู้เดียวหลุดไปพี่น้องดาวจนสตาร์เมื่อวานได้ สองเด้ง เมื่อ เช้านี่หลุด เช้าว่านนี่ได้สองเด้งเช้านี่หลุด เอาก่อนจะไปเบิ่งของ วันที่ยี่สิบกว่า ยี่สิบเอ็ดก็เบิ่งยี่สิบก่อนพี่น้องของ ดาวจนสตาร์วันที่ยี่สิบมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง ดาวจนสตาร์กระลุดไป ลาวประตูชัยกระลุดไป มา แล้วสันติภาพ วิ่งเด่นแปดล่องเกตเข่าเกตพี่น้องเขาตัวสำรองแต่ว่ามาเขาตัวจับคู มาเป็นตัวกลับพี่น้องเกตหนึ่งเป็นหนึ่งเกตได้พี่น้องได้เขาตัวสำรองสิบเกต เป็นเกตสิบเอ็ดเลยเขาเจาะพี่น้องได้เจาะ ประชาชนลาว วิ่งแปดเด่นแปดล่องศูนย์ เขาแปดเลยพี่น้องเจาะเขาตัวเจาะเลย ได้แปดเจ็ดหลุดพี่น้อง แล้วเอกตา เด่นเก่าล่องหกพี่น้อง ก็ได้เข้าตัวเจาะเก่าพี่น้องได้สี่เก่า ได้ เขาเจาะเจาะกับหลุดนะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดได้พี่น้องมืออื่นเสาร์ บัดนี้ต้องสิเขานัก เขาเต็มเต็มจัดนักๆเด้อพี่น้องเด้อ เดินดีอยู่ดอก บ่ขัดสนปานใดดอก ดาวจนสตาร์ต้องกลับมา เมื่อวานบ่มาแล้วเด้ ดาวจนสตาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่พี่น้อง จับคู่ วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ดาวจนสตาร์ สองสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกเก้า วิ่ง หกเก้าวิ่ง หกเก้าวิ่ง กลมหกเก้า ล่องเจ็ดหนึ่ง ล่อง สองสาม คู่วิ่ง วิ่งเด่นหกล่องเก่า ลาวประตูชัย ประตู ชัย จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดสี่ สี่เก้า วิ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ กลมเจ็ดสี่ ร่องเจ็ดแปด ร่องสี่เก้า คู่วิ่งเด่นสี่ร่องเจ็ด แบบนี้ก็ ลาว ประตูชัยแบบนี้มา วันนี้ก็เป็นลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ประตูชัยแล้วก็ สันติภาพแล้วบัดนี้ สัน เอาสันติภาพไปเลยเนาะ สันติ ขานเขียนเล่า เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปสิเขียนจังซี่ล่ะมันจังบ่ยาว สันติภาพ จับคู่ ที่ตัดออกสั้นๆแล้วมัน จับคู่สันติภาพ หก หกสาม เก้าสาม ห้าหนึ่ง วิ่ง วิ่ง เก้า สาม วิ่งเก้าสาม วิ่ง เก้าสาม กลมเก้าสาม ล่อง หกสาม ล่องหาหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นสาม ล่องเก้า ประชาชนลาว ชา ชน ชนลาว จับคู่ ประชาชนลาวจับคู่ สองสาม หกเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งสอง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องสองสาม ล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ลาวเอกตา ลาวเอก เอกตา ตา จับคู่ หกเจ็ด เก้าเจ็ด สี่สาม วิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเก้าเจ็ด ร่องหกเจ็ด ร่องสามสี่สาม คู่วิ่งเด่นเจ็ด ร่องเก้า กลุ่ม กลุ่ม หกหก เก้า สาม สี่ เก้า แปดสอง สองสามแปด พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องไปเข้ามาแล้วเอาไปแคปหน้าจอกัน ไปลุ้นโชคลุ้นชัยกันเนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง จับคู่ สองสามเจ็ดหนึ่งหกเก้าวิ่งหกเก้ากลมหกเก้าล่อง สองสามล่องเจ็ดหนึ่งคู่วิ่งเด่นหกล่องเก้า ลาวประตูชัยเจ็ดแปดเจ็ดสี่ สี่เก้า วิ่ง เจ็ดสี่กลมเจ็ดสี่ล่องเจ็ดแปดล่องเก้าล่องสี่เก้า คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเจ็ด ลาวสันติภาพ หกสามเก้าสามห้าหนึ่ง วิ่งเก้าสามกลมเก้าสาม ล่องหกสามล่องห้าหนึ่งคู่วิ่งเด่น สามล่องเก้าประชาชนลาวสองสามหกเจ็ด หนึ่งสอง วิ่ง เริ่มเขียนตัววิ่งเอาพี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ เขียนไปจักหน่อยก่อน เดี๋ยวพี่น้องก็สิงงว่าตัววิ่งคือบ่เขียนวิ่ง เขียนไว้นี่พี่น้องวิ่ง เนี่ย ลงพี่น้อง วิ่ง หกเจ็ด กลมหกเจ็ดล่อง สองสามล่องหนึ่งสองคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่อง หก ลาวเอกตา หกเจ็ด เก้าเจ็ดสี่สามวิ่ง เก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องหกเจ็ดล่องสี่สามคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องเก้า พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อผู้ติดตาม ให้โชคมันมันกันเฮงปังๆกันเด้อพี่น้องเด้อผู้เข้ามาใหม่ผู้มาติดตามใหม่กะ กดกระดิ่งกดติดตามใหม่พี่น้อง บอกหมู่มาหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วโชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เงินน้องท่องไหลยาเจ็บยาจนพี่น้อง พอกันไหมอีกมืออื่นพุละพี่น้องสุดดาวจนสตาร์นี่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี